สวัสดีครับ อยู่กับบุ๊กนะครับในเพจ Asia Bookie Live Thailand นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารกีฬาฟุตบอลเช่นเคยนะครับ มากันเรื่องฟุตบอลเมื่อคืนเลยดีกว่านะกันเลยดีกว่านะครับ ผมก็เป็นลิเวอร์พูลนะครับได้เปิดบ้านนะครับเอาชนะ ฟูลแลมไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับในถ้วยคาราบาวคัพนั่นเองนะครับผมอ่าก็มีการให้สัมภาษณ์ออกมานะครับ ก็เจอร์เก้นคล็อปป์นะครับเขาบอกว่า อ่าพูดถึงเขาพูดถึงนักเตะคนหนึ่งนะก็คือเคอร์ติสโจนนะเขาบอกว่า อ่าโจโจนเนี่ยมีความแบบทะเยอทะยานนะครับเขาชอบนักเตะคนนี้นะครับ ส่วนตัวนี่คือออกมาอวยเลยนะครับผมเพราะว่าโจนก็ทำประตูด้วยนะครับ แล้วจังหวะที่โดนทำประตูเนี่ยเขาเขาบอกว่าเขาเห็นเลยว่าโจนเนี่ยโดนเตะนะครับ แล้วก็เป็นการโดน เตะเข้าที่เอาสูงค่อนข้างที่จะสูงซะด้วยนะครับ แบบ ในตำแหน่งที่แบบว่า คือถ้าเป็นนักเตะคนอื่นอาจจะไม่ลุกมาครับ แต่ว่าโจนเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยพอเขาล้มลงไปแล้วเขาก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ทำประตูได้เลยนะเขาเขา happy มากนะครับกับประตูประตูนี้นะครับ แล้วก็ เขาก็แอบได้ยินนะว่าเคอร์ติสโจนเนี่ยให้สัมภาษณ์นะครับแล้วเคอร์ติสโจนเนี่ยเขาต้องการเวลาลงสนามนะครับ ก็อ่าทีนี้เนี่ยคล็อปเองเขาก็ออกมาบอกว่าเขาเองก็ต้องขอโทษเคอร์ติสด้วยนะครับ แล้วก็น่าจะให้โอกาสเคอร์ติสโจนลงสนามมากกว่านี้นะครับ หลังจากนี้ต่อไปนะครับ ผมก็เป็นเรื่องน่ารักน่ารักนะครับ ระหว่างนักเตะและผู้จัดการทีมนะครับ แต่ที่สำคัญคืออ่ายินดีกับแฟนหงส์แดงด้วยนะครับในนัดแรกนะที่เอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับผม โอเคครับอ่ามาพูดถึงฝั่งของทางด้านฟูลแลมกันบ้างดีกว่านะครับ หลังจากพ่ายไปนะครับ ก็เป็นมาโกซินวานะครับบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยปรารถนาเหลือเกินนะครับ ที่จะกลับมาแก้แค้นนะครับลิเวอร์พูลในรังของตัวเองบ้างนะครับเขามีความเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็เชื่อมั่นในทีมเขาว่ามีศักยภาพมากพอนะครับที่จะสู้กับลิเวอร์พูลได้นะครับผมแล้วก็อ่าอย่างเกมแรกเนี่ยเขาต้องยอมรับตรงๆว่าการเสียประตูไปหนึ่งลูกแล้วเนี่ยไม่ควรจะเสียอีกนะครับเป็นอะไรที่จริงๆแล้วเขาต้องทำทุกวิถีทางนะเพื่อจะไม่ให้โดนเพิ่มแต่ว่า เขาก็ต้องยอมรับตรงๆในการโต้กลับเร็วของลิเวอร์พูลนะครับค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยเขาคงต้องไปทำการบ้านนะครับ แล้วก็วางแผนให้รัดกุมกว่านี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับอย่างที่บอกครับว่ากำลังใจนะของทางฟูลแลมเองเนี่ยก็ไม่ได้ลดน้อยลงไปนะครับ เพราะว่าแพ้ไปแค่ประตูเดียวเท่านั้นนะครับ ก็เขายังคงเชื่อนะว่าเขาจะสามารถ comeback กลับมาได้ในนัดที่อ่าลิเวอร์พูลต้องมาเตะบ้านเขาบ้างนะครับก็ต้องติดตามต่อไปครับสำหรับลิเวอร์พูลและฟูลแลมนะครับใครจะเป็นอ่าทีมที่เข้ารอบต่อไปนะครับผม
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปดแปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
โอเคครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับก็พูดถึงการซื้อขายบ้างดีกว่านะครับแต่ก็ยังวนเวียนอยู่กับสโมสรฟูลแลมนะเพราะว่ามีนักเตะคนหนึ่งเนื้อหอมมากๆนะก็ซูเอาปาลินญานั่นเองนะครับผมก็เป็นทางบาเยิร์นมิวนิกครับที่มีข่าวนะครับที่จะพร้อมคว้าตัวกองกลางคนนี้เข้าไปเสริมทีมนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็มีข่าวอัปเดตมาแล้วนะครับว่าบาเยิร์นมิวนิกนะครับจะไม่ซื้อซูเอาปาลินญานะครับเพราะว่าฟูลแลมเนี่ยตั้งค่าตัวไว้สูงถึงห้าสิบล้านกว่านะครับห้าสิบล้านยูโรกว่านะครับซึ่งค่อนข้างจะมากเกินไปนะครับแล้วก็ทำให้บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยอาจจะเบนความสนใจนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ตัดสินใจที่จะไม่ซื้อปาลินญาไปร่วมทีมนะครับทั้งนี้นั้นนะครับก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมเชื่อว่ามันเป็นการเรียกเก็งค่าตัวไว้ก่อนนะครับแล้วก็ อ่า จะเห็นหลาย ๆ ครั้งนะว่านาทีสุดท้ายแล้วก็จะมีการยอมลดค่าตัวหรือหันค่าตัวกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูต่อไปครับเพราะว่าฟูลแลมตอนนี้ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะโอเคอยู่เขาเรียกว่าทีมค่อนข้างที่จะประคองตัวได้นะครับผมแล้วก็ปาลินยาก็เป็นนักเตะคนหนึ่งที่เป็นคนสำคัญมากๆนะครับขายไปไม่ได้กำไรนะครับ หรือต้องจำใจขายอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าฟูลแลมจะยังไม่ปล่อยนะครับผมก็ต้องดูต่อไปนะว่าอ่าปาลินยาจะอยู่กับฟูลแลมต่อไปไหมแล้วก็จะเป็นบาเยิร์นหรือเปล่านะที่คว้าตัวไปได้นะครับผมโอเคครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับผมก็พูดถึงทางสโมสรแบรนท์ฟอร์ดกันบ้างดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็มีข่าวนะครับว่าต้องการนะครับมิดฟิลด์วัยยี่สิบสามนะครับอของ โอลิมปิกมาร์เซย์นะครับผมก็ชื่อนักเตะคนนี้อูนาอีนั่นเองนะครับผมก็หลังจากนะครับที่มีข่าวแว่วๆมาว่ามาร์เซย์กำลังจะโดนตรวจสอบนะครับในเรื่องของกฎทางการเงินนะครับผมก็ เลยมีเหตุผลที่อาจจะต้องปล่อยนักเตะนะครับแล้วก็เป็นแบรนท์ฟอร์ดที่ค่อนข้างจะจริงจังนะครับที่จะคว้าตัวอูนาอีมาให้ได้นะครับ ก็ต้องติดตามต่อไปครับสำหรับข่าวนี้ว่าจะจริงเท็จแค่ไหนนะครับ แต่ว่า กรณีของทีมระดับแบบเขาเรียกว่าทีมระดับล่างนะครับ อ่าหรือระดับกลางแล้วกันนะผมให้แบบประมาณนี้กันนะครับแบรนท์ฟอร์ดก็ถือว่าเป็นสโมสรที่อ่า น่าจะเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกเรื่อยๆนะถึงจะไม่ได้อยู่ในระดับท็อปก็ตามนะแล้วก็ กรณีสโมสรระดับนี้เนี่ยการซื้อนักเตะเข้ามานะครับหรือนักเตะที่ค่อนข้างที่จะ มีระดับประมาณนึงเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ฮือฮาสำหรับเขานะครับ เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยมีการคว้าตัวนักเตะที่มีฝีเท้าหรือมีชื่อเสียงมากเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นการที่ สโมสรเล็กๆนะครับต้องการนักเตะคนใดคนหนึ่งเนี่ยผมค่อนข้างที่จะตื่นเต้นไปกับทีมนั้นๆนะผมรู้สึกว่าสนุกครับผมชอบลุ้นไปกับทีมเล็กๆเสมอเลยเวลามีการซื้อขายนักเตะนะครับเพราะว่าเราจะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์ในการคว้าตัวหรือซื้อตัวเขาไม่เหมือนทีมใหญ่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อตัวของเขาทุกครั้งเนี่ยผมค่อนข้างจะตื่นเต้นไปเขาด้วยนะก็ต้องติดตามต่อไปครับว่าอุนาอีจะได้ย้ายมาเบรนท์ฟอร์ดหรือเปล่าครับผม โอเคครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับไอ้ข่าวนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับซุปเปอร์คัพสเปนนะครับก็เป็นนะครับเรอัลมาดริดนะครับที่เข้าชิงเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับก็เรียกว่าเอาชนะอย่างสุดมันไปเลยนะครับในช่วงทดเวลานะครับห้าต่อสามนะครับซึ่งเอาชนะแอตเลติโกมาดริดไปได้นะทั้งนี้ทั้งนั้นครับอันเชลอตตินะครับก็ได้ออกมาพูดนะครับก็ออกมาว่าทางเรอัลมาดริดของเขาเนี่ยเอาชนะแอตมาดริดได้เนี่ยเพราะว่าตัวสำรองนะครับแล้วก็พลังงานนะครับที่เหลือล้นกว่าแอตเลติโกมาดริดนะครับอันนี้ก็เป็นการให้เกียรติทางทีมแอตเลติโกมาดริดด้วยนะครับว่าที่ชนะได้เนี่ยไม่ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคนิคหรือตัวนักเตะในทีมสักทีเดียวนะครับเป็นเรื่องของพลังงานด้วยความฟิตต่างๆนะครับ ก็เป็นเรื่องน่ารักนะครับสังเกตอันเชลอตติเวลาให้สัมภาษณ์เขาไม่ค่อยออกมาจิตวิทยาเลยไม่ค่อยออกมาพูดกระแทกกระทันทีมคู่แข่งนะครับไม่ค่อยไม่ค่อยเจอเรื่องแบบนี้สักเท่าใดนักไม่เหมือนมูรินโญ่นะครับผมแล้วก็ที่น่าสนุกครับผมตอนนี้มาดริดเนี่ยเข้าชิงเรียบร้อยนะครับผมก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปครับว่าคู่ที่จะชิงกับเรอัลมาดริดจะเป็นใครนะระหว่างบาร์เซโลนาและโอซาซูน่านะครับผมก็ สนุกทั้งสองทีมครับถ้าเป็นบาร์เซโลนานี่ก็เรียกว่า classic match เลยนะครับก็เป็นคู่ชิงที่อ่าทาง แฟนๆลีกสเปนน่าจะค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่า รู้มือกันอยู่แล้วครับ ก็เป็นคู่ปรับตลอดกาลนะครับผมก็ น่าสนใจเลยทีเดียว แต่ถ้าเป็นโอซาซูน่าก็น่าใจช่วยครับ เพราะว่า โอซาซูน่าไม่ได้ทีมที่จะเข้าชิงอะไรแบบนี้บ่อยๆเหมือนกันนะครับ ก็น่าให้กำลังใจเขานะครับผมก็ต้องติดตามต่อไปครับว่าคู่ชิงนะครับของ ซุปเปอร์คัพสเปนจะเป็นทีมใดนะครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับข่าวสารในวันนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพจของเราด้วยนะครับ Asia Bookie Live Thailand ครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ